โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวสารมาอัปเดตเกี่ยวกับเกมสไลม์นะ เกมนี้ผมเคยทำไปนานแล้วนะ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นให้ดูนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือ ID ของผมเนี่ยมันปลิวไปแล้วครับ ตั้งแต่ที่ผมไปเล่นถังซานในคอมเนาะ ถ้าใครเนี่ยใช้เบอร์ในโทรศัพท์แล้วนะครับ ล็อกอิน Bilibili แล้วไปล็อกอินในคอมเนี่ย ถ้าใช้เบอร์เดียวกันเนี่ย มันจะตรวจสอบเราเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้คนละเบอร์กันนะ เนาะ โอเค ก็จะประมาณนั้นนะ ชื่อเกมก็ตามนี้เลยนะครับผม อาจจะยาวสักหน่อยนะ อันนี้เป็นชื่อจากในส่วนของ 4399 นะครับผม ซึ่งทิ้งลิงก์ให้ไม่ได้นะ ก็ก๊อปชื่อไปแล้วกันนะ อ่ะ เห็นไหมนะครับผม เดี๋ยวไม่นานผมก็จะทิ้งไว้ให้นะครับผมสำหรับชื่อนะครับ เกมนี้น่าจะเป็นแบบ turn-based เนาะเท่าที่ผมดูมานะครับ มันจะผสมผสานกันระหว่างภาคเก่าภาคใหม่เนาะ มีการ turn-based มีการสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับ เดินตามเมืองได้เนาะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ นี่ ถ้าภาพตรงนี้ถือว่าสวยเลยนะ แต่ว่าไม่รู้เล่นจริงเนี่ยมันจะสวยแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องไปลองโหลดกันเล่นนะ ถ้าใครเล่นได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ ส่วนผมเนี่ยยังไม่มีเบอร์ที่จะล็อกอินเลย ก็เล่นให้ดูไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็มีคนทำคลิปแหละ เชื่อผมเถอะนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปออกไปเนี่ย แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องมีหลาย ๆ ช่องก็น่าจะทยอยทำตามกันมาเนาะ ถ้าเขาเห็นหรือว่าถ้าเขาแบบรู้ว่ามันเปิดนะครับ ถ้าเขาเล่นได้เดี๋ยวเขาก็จะมาทำคลิปให้ดูเองแหละนะครับ ก็ไปหาดูได้เนาะสำหรับในส่วนของเกมสไลม์นะครับผมเนาะ ก็เปิดในส่วนของทางโซนของเซิร์ฟเวอร์จีนนะ ไต้หวันยังไม่เปิดนะครับเนาะ โอเค ถ้าไต้หวันเปิดเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมาเล่นให้ดูนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟจีนมันสมัครยากนะครับ แน่นอนครับผม Bilibili ผมปลิวไปแล้วผมก็เลยไม่มี ID นะครับ เอาไว้หา ID ได้เดี๋ยวจะมาเล่นนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบนะ เป็นแฟนเกมสไลม์เป็นแฟนเมสไลม์อยู่แล้วด้วย แต่ว่าไม่มี ID <laughs> นะครับเนาะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ เอาข่าวสารมาอัปเดตนะสำหรับคนที่มี Bilibili อยู่แล้วเนาะ ก็ระวังในส่วนของเรื่องการล็อกอินเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยืนยันตัวตนยากนะครับผมเนาะ โอเค ถ้าใครยืนยันสำเร็จแล้วเนี่ยก็คืออย่าพยายามไปเข้าหลายที่นะครับเนาะ อันนี้ก็เอามาเตือนกันนะครับเนาะ โอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ